ขณะที่ปลัดกระทรวงกลาโหมก็คาดว่าที่ประชุมครม.พรุ่งนี้จะพิจารณายกเลิกพรกฉุกเฉินเช่นกันนะครับพลเอกนิพัทธ์ทองเล็กปลัดกระทรวงกลาโหมมองว่ามีแนวโน้มที่ครม.จะยกเลิกพรกฉุกเฉินและนำพรบมั่นคงมาใช้อีกครั้ง ซึ่งการใช้พรกฉุกเฉินที่ผ่านมาถือว่าเป็นไปตามสถานการณ์และสามารถขอคืนพื้นที่ได้หลายจุดเช่นสะพานพระรามแปดและหน่วยงานราชการต่างๆกว่า หกสิบ จุด ส่วนผู้ที่จะมารับผิดชอบสถานการณ์หากกลับมาใช้พรบความมั่นคงก็ขึ้นอยู่กับที่ประชุมครม.พิจารณาซึ่งอาจจะเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เป็นได้ส่วนการปรับเปลี่ยนจุดตรวจความมั่นคงของเจ้าหน้าที่ทหารก็ขึ้นอยู่กับการประเมินสถานการณ์อีกครั้ง พลเอกนิพัทธ์ยังพูดถึงการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารกลางปีว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนรับเรื่องคืนจากคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.หลังจากที่กกต.ได้ผ่านความเห็นชอบแล้วแต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะเป็นวันใดหลังจากนั้นจะส่งเรื่องต่อให้กับนายกรัฐมนตรีลงนามทันที พลเอกนิพัทธ์ได้ปฏิเสธที่จะให้รายละเอียดเกี่ยวกับการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารโดยเฉพาะในตำแหน่งผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือหรือผบ.หน่วยซีลที่คาดว่าพลเรือตรีวินัยกล่อมอินจะถูกปรับย้ายจากตำแหน่งนี้โดยอ้างว่าถ้ามีการเปิดเผยรายชื่อก่อนจะมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมจะถือว่าผิดกฎหมาย
เท่าที่ได้พูดคุยกันมานะครับอย่างไม่เป็นทางการก็เห็นว่าสถานการณ์นั้นบ่งบอกว่า สามารถที่จะ ยกเลิกหรือว่าไม่ต่ออายุไป โดยใช้พรบความมั่นคงที่เคยใช้อยู่นะเป็นเครื่องมือในการทำงานแทนครับ ก็ตามที่ชี้แจงไปนะครับได้ส่งบัญชีรายชื่อของผู้ที่จะนะครับจะได้รับการโยกย้าย ประจำ ในห้วงเดือนเมษายนไปให้กกต.แล้วตามระเบียบตามกฎหมายทุกประการ ทางกกต.ก็ได้แถลงข่าวแล้วครับ ว่าได้ให้ความเห็นชอบ ซึ่งขณะนี้ เราก็ ยืนยันนะครับว่าถ้า เมื่อใดก็ตามที่บัญชีโยกย้าย จากกกต.กลับมาถึงกระทรวงกลาโหม ก็จะ รีบทำบันทึก นำเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อนำขึ้นทูลเกล้าต่อไปครับ
พลเอกนิพัทธ์ยังได้กล่าวถึงการปรับภูมิทัศน์บริเวณด้านหน้าศาลาว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยว่าได้มีการหารือกับกรมศิลปากรและคณะกรรมการกระทรวงกลาโหมเพื่อจัดสร้างลานน้ำพุดนตรีทั้งกลางวันและกลางคืนรวมทั้งติดตั้งธงชาติขนาดใหญ่พร้อมกับเปิดเพลงชาติโดยใช้ต้นแบบจากจัตุรัสเทียนอันเหมินของสาธารณรัฐประชาชนจีนเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเนื่องจากมีจุดที่เนื่องจากเป็นจุดที่มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเป็นจำนวนมากส่วนการรื้อถอนรั้วลวดหนามโดยรอบกระทรวงกลาโหมนั้นจะทำทันทีที่สถานการณ์คลี่คลายแต่ขณะนี้ยังต้องคงไว้เพื่อความจำเป็นค่ะ